ประกาศศักดา ประเทศไทยก็แค่อาณานิคมของเขมร กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เขมรควบรวมประเทศไทย โพสต์ถึงอดีตว่า อาณาจักรเขมรเกรียงไกรแค่ไหน แม้แต่ประเทศไทยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเขมร ทำให้ชาวไทยที่ได้เข้ามาเห็นโพสต์นี้ ก็งงเป็นไก่ตาแตกไปตามๆกันเลยทีเดียว เพราะเท่าที่คนไทยจำความได้ คือเขมรเป็นอาณานิคมของไทยมาโดยตลอด และหลังจากนั้นเขมรก็เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส หรือว่าชาวเขมรจะย้อนรำลึกไปตั้งแต่สมัยอาณาจักรขอมเรืองอำนาจ แต่ชาวไทยบางส่วนก็ได้บอกว่า ขอมนั้นไม่ใช่เขมร เพราะเขมรเอาแต่เรียนประวัติศาสตร์จอมปลอมภายในประเทศของตัวเอง เชื่อแต่หลักฐานบนกำแพงนครวัดของตัวเอง เลยทำให้ชาวเขมรเข้าใจในประวัติศาสตร์แบบผิดๆ และชาวไทยบางคนก็บอกว่า ถ้าในอดีตเขมรเคยยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ทำไมวันนี้เขมรเหลือพื้นที่เพียงน้อยนิดล่ะ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ได้บอกว่า อย่ายึดติดกับอดีตให้มาก อยู่กับปัจจุบัน พัฒนาให้ทันเพื่อนบ้าน และก็มีชาวกัมพูชานะครับ มาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า อาณาจักรเขมรที่ยิ่งใหญ่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยิ่งใหญ่จนเป็นประเทศราช ยิ่งใหญ่จนเพิ่งได้เอกราชมาเมื่อไม่นานนี้เอง ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชา ได้เข้ามาโพสต์รูปอาณาจักรเขมรที่พวกเขาภูมิใจ และก็มีเม้นต์มาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ยิ่งใหญ่ยังไงให้แพ้สงครามตลอด งงมาก ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ ได้เข้ามากล่าวว่า อาณาจักรเขมรได้รับการยอมรับจากศิลาจารึก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้เข้ามาโพสต์รูปนี้แล้วบอกว่า นี่คือปัจจุบัน แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า เขาใช้เทียนให้แสงสว่างในการแกะสลักบนกำแพงผนัง ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ ได้กล่าวว่า คนไทยยอมรับความจริงไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โอ้โห ประเทศใหญ่จัง ว่าแต่ทำไมบรรพบุรุษชาวเขมรกระจอกจัง รักษาประเทศไว้ไม่ได้ เหลือแผ่นดินอยู่เท่าขี้มด แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ไม่เคยมีอาณาจักรเขมร มีแต่อาณาจักรขอม เขมรไม่มีวัฒนธรรม ในกำแพงวัดเป็นเพียงวัฒนธรรมของอินเดีย เขมรกำลังละเมออยู่ และก็มีคนมาตอบเสริมอีกนะครับว่า ปล่อยเขาให้หลอกตัวเองต่อไป ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ไม่แปลกเลยที่ประเทศจะถอยหลังลงคลองแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขนาดเมื่อก่อนยังขนาดนี้ ปัจจุบันน่าจะอลังการมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า อ้างเป็นเจ้าของแผ่นดินทุกที่ ทำไมตอนนี้เหลือพื้นที่เพียงนิดเดียว สงสัยอ่อนแอ เพราะมัวแต่รำก่อนชก โดนเขาฟันตายหมด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เมื่อไหร่คุณจะก้าวออกจากอดีต และปรับปรุงปัจจุบัน ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้เข้ามาโพสต์รูปนี้และบอกว่า ฉันไม่เคยเห็นชาวมองโกเลีย หมกมุ่นกับความยิ่งใหญ่ของพวกเขาในอดีต เท่าชาวเขมรมาก่อนเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ผลของการไม่ได้เรียนเรื่องประวัติศาสตร์ของเขมร เลยทำให้มั่วไปหมด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทำไมปัจจุบันเล็กนิดเดียว ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า หลอกตัวเองและเพื่อนๆทำไมเขมร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จะโชว์เพื่อ แล้วปัจจุบันเป็นอย่างไร แล้ว 400 ปีก่อนล่ะ ความภูมิใจในอดีตมันทำให้ปัจจุบันมีความสุขจริงหรือ และถ้าอาณาจักรเขมรในอดีตไม่เป็นอย่างที่คิดล่ะ ยอมรับได้หรือไม่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แผนที่อาณาจักรขอม แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นขอมทั้งหมด ในสมัยโบราณมีหลักฐานที่ปกครองตนเอง เพียงมีความสัมพันธ์กับอังกอร์จากความขัดแย้ง ภายในนครวัด อาณาจักรขอมแตกแยก รัฐอื่นๆไม่ได้เป็นของอังกอร์อีกต่อไป ทำไมชาวกัมพูชาไม่เข้าใจว่า บรรพบุรุษของคุณเป็นเพียงชาวอังกอร์และบางส่วนเท่านั้น รัฐที่ไม่ยอมรับอำนาจใหม่ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า สงสารเขมร อยู่แต่ในโลกจินตนาการ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประวัติศาสตร์ที่เรียนอยู่แต่ในประเทศชาติของตัวเอง ก็ทำให้อวยตัวเองไป ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จากกลุ่มชนชั้นที่ยิ่งใหญ่ ปัจจุบันขายที่ดินให้ทุนจีน และคนของเขมรเองก็ต้องมาทำงานที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ตื่นตื่นอย่าลืมว่าเขมรเคยเป็นทาสสยาม 460 ปี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อ่านนะจ๊ะเด็กน้อยเขมร เป็นเมืองขึ้นของสยาม 400 กว่าปี หลังจากนั้นเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสอีก 100 กว่าปี ขอโทษถ้าเขมรคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ ทำไมตกเป็นเมืองขึ้นได้ล่ะ แล้ววัฒนธรรมของเขมรเองทำไมไม่รักษา ทั่วโลกรู้แต่เขมรไม่รู้ ได้แต่หลอกตัวเอง หลอกคนในประเทศกัมพูชา หลอกยิ่งกว่าผี สิ้นหวังกับเขมรจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เขมรผู้ยิ่งใหญ่ นักรบผู้แก่งกล้า ผู้เป็นตำนานก่อนกาล แต่รบไม่เคยชนะจนเป็นทาส เป็นเมืองขึ้นมาตลอดหลายร้อยปี ช่างน่าภูมิใจเสียจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่เคยมีอาณาจักรเขมร มีแต่คนป่า แรงงานและทาส ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า ความจริงปัจจุบันกัมพูชาเป็นประเทศยากจน เต็มไปด้วยขอทานและขยะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่ต่างก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เขมรกำลังกล่าวอ้าง และบอกว่าเขมรเรียนประวัติศาสตร์ที่ประเทศตัวเองสร้างขึ้นมา จึงเข้าใจอะไรแบบผิดๆ และถ้าเขมรเคยยิ่งใหญ่มามากขนาดนั้น ทำไมช่วงเวลาที่ผ่านมาเขมรเป็นอาณานิคมของชาติอื่นมาโดยตลอด และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ